ต่อให้ตัวจริงของเธอเป็นคนเช่นไร ฉันก็ยังเชื่อใจหัวใจตัว
ว้ายตายแล้ว
เจ็บตรงไหน
น้อยโอ้ยตายแล้วขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮะไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ระวังนะ ขอโทษขอโทษ
เห็นคนมั้งไหมเนี่ยเห็นคนไหม
ขอโทษ
โอ้โหแต่นี่ขาแข้งฉันหักมาแล้วขบวนฉันจะทำยังไงเนี่ย ไม่ได้รับผิดชอบเลยใช่ไหมคุณเนี่ยมองฉันสิ
เฮ้ย หลบก่อนถอยไปถอยไป
เอาจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะ
หลบไปล้มล้มล้มออกไป หลบไป
ไปไหนล่ะคุณโอ้ตายแล้วคนเราสมัยนี้โอ้ย ไม่ดีเลยขับรถเร็ว
แค่นี้ก็ตามเราไม่ทันแล้ว
หน้ามันเนอะ นายนี่เก่งจังเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย รถเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
เป็นอะไรเหรอ
เฮ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย โถ่เอ้ย ย่อยยับหมดแล้วเพราะคุณคนเดียว
ฉันขอโทษ แต่ก็ยังดีนะที่เราสองคนไม่เป็นอะไรอ่ะ
ยังดีเหรอ นี่คุณยังกล้าพูดคำนี้อีกเหรอ คุณรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันสำคัญแค่ไหน คุณทำวันสำคัญของผมพังป่นปี้หมดแล้ว
นี่ ฉันขอโทษ ถ้างั้น นายเอานี้ไปละกันนะ มันคงชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดได้อะ
ผมไม่รับของโจร
ตามใจแล้วกัน
เอ้านี่เดี๋ยวสิก่อเรื่องแล้วจะหนีเหรอ
จะอยู่ให้นายเรียกตำรวจมาจับฉันหรือไง
นี่จะไปไหนเนี่ยหยุดก่อนเลยนะ เอ้ย นี่ โอ้ยอย่าให้เจอตัวนะ
คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เป็นอะไร แล้วจับเราส่งตำรวจอะ ยุ่งแต่เรื่องตัวเองดีกว่ามั้งสายขวัญ
ครับผม ซอยที่อยู่ตรงข้างวัดนะครับ ช่วยไปดูรถให้ผมหน่อย ครับขอบคุณมากครับช่าง เฮ้ยทำไมมันซวยอย่างนี้วะ
นายระวัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรไหม และโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณสุบรรณนะครับประธานบริหารบริษัทศักดิ์สุบรรณกรุ๊ปจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นคุณพ่อของผมเองตัดริบบิ้นนะครับเพื่อฉลองเปิดอาคารใหม่ด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอตัวสักครู่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พลาดเหรอ ทีนี้ไม่ได้ไหวตัวขึ้นมาดีแล้วจะมีโอกาสเก็บมันได้อีกไหมเนี่ย
ผมขอโทษครับ จะไม่เคยมีรายไหนหลุดรอดจากมือผมไปได้ ผมเก็บงานให้คุณได้แน่ๆครับคุณสิงหา
เอาให้แน่นะ ฉันต้องมั่นใจว่ามันจะไม่โผล่ไปแจ้งตำรวจและไม่มีหน้ามาที่กรุงเทพนี่อีก พ่อ เข้ามาเงียบๆผมตกใจหมดเลย
สิตั้งหาต้องตกใจ อยู่บริษัทเราพกปืนทำไม
เออนั่นสิ มีเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรครับพ่อผมแค่เอาปืนมาตรวจเช็คสภาพครับ ว่าแต่พ่อเถอะครับรับแขกเสร็จแล้วเหรอครับ
ฉันให้ผู้ช่วยเขาจัดการต่อแล้ว ฉันมีบางอย่าง อยากจะให้แกดู ผลประกอบการของไตรมาสที่แล้ว กำไรสุทธิ100 ล้าน
ฮะ100 ล้าน นี่ สิทำให้ฝันใช่ไหมคุณพ่อ ของเราจริงๆเหรอคะ
เอ้าก็ใช่สิ ถ้าไม่ใช่ของของเราแล้วมันจะเป็นของของใครหื
เฮ้ย
ลูกศิ
ค่ะ
เอาไปทานขนม
ขอบพระคุณค่ะคุณพ่อ5 ล้านคุณพ่อ สิขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เปลี่ยนรถคันใหม่แล้วพี่อะ สิไม่ได้ฝันไปใช่ไหมสิไม่ได้ฝันไปใช่ไหมพี่สิงห์
นี่ มันเป็นความจริงที่สุด เรา กำลังจะเป็นมหาเศรษฐีแล้ว
เอาสิงหา
ครับ
ของแก
คุณพ่อ ทำไมคุณพ่อให้พี่สิงหาตั้ง10 ล้าน
นี่ มันก็แน่นอนอยู่แล้ว เราอะ มีหน้าที่ใช้ตังค์อย่างเดียวส่วนพี่เป็นคนหามันมา ขอบคุณครับพ่อ
คุณพ่อ
โอ้หนาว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  ลูกสี่อยากได้อะไรก็บอกพ่อสิ อย่าลืมนะ ว่าเราเนี่ย ไม่เหมือนแต่ก่อนละ ที่ได้แต่คอยเป็นไก่รองบอลของคนอื่น สิงหา
ครับ
ยังไงฉันก็ต้องขอบใจแกมากนะ เป็นพ่อแก พวกเราถึงได้มีวันนี้
มันเป็นของของเราครับพ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างมันมา มันเป็นของเราทั้งหมดครับ
ไอ้ลูกชาย มานี่มานี่มามานี่มามานี่มาอ่ะมามานะ
ทำไมคุณถึงกลับมาช่วยผม
ฉันมีส่วน ทำให้นายต้องเดือดร้อนด้วยเหมือนกัน
ต่อให้ตัวจริงของเธอเป็นคนเช่นไร ฉันก็ยังเชื่อ